เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาโดดสะพานตรงนี้
เอาจริงเหรอพี่
เอาจริง
เอาแล้ว
เดี๋ยวจะใส่เต็มดูซิว่าช่วงล่างคันนี้เป็นอย่างไร อย่าไปฟัง อย่าไปอ่านเยอะ มาลองด้วยตัวเองดีที่สุด โอ้ย เอ้ย <laughs> นะก็คืออย่างที่บอกไม่มีแถม
เป็นไงพี่ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับผมวิสุทธิพรดวงแก้วหรือฮาร์ด BoxZa Racing ครับรวมถึง
เจมส์สองทอหรือจิมมี่บ็อกซ่าครับ
วันนี้ต้องบอกว่ามีของเล่น สำหรับวัยรุ่นแล้วกันพี่
จริงๆแล้วรุ่นนี้ก็คนได้เห็นได้ดูคลิปอะไรต่างๆมาแล้วแหละ แต่ว่าเราเอาตัวที่มันเรียกจี๊ดจ๊าดมาให้ดูกัน
เรียกว่าเป็นรถแต่ง
รถแต่ง
ถ้าเป็นรถแต่งก็ต้องพี่จิมมี่เพราะว่าผมออกไปทางรถเดิมรถใหม่
นะ
ซะส่วนใหญ่
บางหลายคนก็เขาเรียกว่ารถในตลาดนะตอนนี้มันเยอะมาก
ใช่พี่
มันเยอะมากจนมันมีทางเลือกเยอะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะดูไม่ออกว่าถ้าเอารถรุ่นนี้มาแต่งมันจะสวยไหม วันนี้เราก็เลยเอาตัวนี้มาให้ดูกัน
นี่คือตัวอย่างแนวทางในการตกแต่ง
ครับ ถูกต้อง
เดี๋ยวเราไปดูรอบๆรถกันว่ารถที่ผ่านการตกแต่ง
ครับ
แต่งหน้าทาปากแล้วกัน
น่า
เป็นยังไงเพราะว่าหลายๆคนเห็นแต่รถที่เป็นเดิมๆออกจากโรงงานรวมถึงผมด้วยที่ขับเดิมๆจากโรงงานวันนี้เป็นรถที่ผ่านการปรับแต่งเล็กน้อยด้วยนะจะเป็นยังไงเพราะว่าระหว่างทางพี่จิมมี่เขาได้หวดมาแล้วรอบหนึ่ง
ครับ ครับ มา
เดี๋ยวเราไปคุยเรื่อง feeling แต่ก่อนที่จะไปคุยเรื่องของสมรรถนะเรามาดูภาพลักษณ์กันก่อนดีกว่าไปดู
ครับผม
เดี๋ยวมาดูกันเลยครับพี่จิมมี่
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
คันนี้ก็อย่างที่บอกว่าถ้าบางคนดูรุ่นนี้แล้วตัวนี้คือ MG3 ใช่ไหม Hybrid
Hybrid Plus
เขาบอกเฮ้ยถ้าซื้อรุ่นนี้มาแต่งมันจะสวยหรือเปล่าไม่แน่ใจใช่ไหมไม่อยากลงทุนก่อนแต่ว่าวันนี้เรามาให้ดูก็คือคันนี้เนี่ยอย่างแรกเลยคือลิ้นหน้า
มีการตกแต่งเพิ่มเข้าไป
ลิ้นหน้า
ชิ้นนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ชิ้นนี้
ลิ้นหน้ามีประโยชน์อะไรลิ้นหน้า 1 สวย 2 คือพอลมมันปะทะลิ้นหน้าเนี่ยมันจะกดกันชน พอกดกันชนน้ำหนักมันไปลงที่ยางที่ล้อ มันก็ทำให้เลี้ยวดีขึ้น เกาะถนนมากขึ้น
รวมถึงเลียงอากาศเข้าไปเป่าอุปกรณ์บางตัวในห้องเครื่องด้วยนะ
ใช่ด้วยนะฮะ ก็เพราะฉะนั้นก็จริงๆแล้วทุกอย่างมันก็มีประโยชน์ของมัน แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นคือยึดให้มันหนาแน่นก็แล้วกัน เพราะว่าถ้าวิ่งเร็วๆแล้วเดี๋ยวมันหลุด
แรงกดเยอะไปหน่อย
แรงกดเยอะแรงกดเยอะนะก็มีลิ้นหน้านะครับมาด้านข้าง
ครับผม ด้านข้างครับ นี่
สเกิร์ตนี่กำลังดีนะ
ครับ
มีก็เรียกว่าเส้นสายสวยงาม ไม่ได้แบบบานออกมาใหญ่โตมันพอดีกับตัวรถ ก็ถือว่าเข้ากันดี
ใช่ เป็นชิ้นเดียวยาวมาเลยนะพี่
ใช่ครับนะแล้วบวกกับ ยางล้อเบรก ล้อลายเนี่ยก็เป็นลายเขาเรียกว่าลายยอดนิยมณปัจจุบัน
ครับ
ยุคปัจจุบันนี้ก็จะเป็นลายประมาณนี้ ในหลาย ๆ รุ่นจริง ๆ แล้วลายเนี่ยมันมาจากซุปเปอร์คาร์ก่อน มาจากซุปเปอร์คาร์แล้วก็มารถสปอร์ต
ครับ
ยุโรปแล้วก็ตอนนี้มารถญี่ปุ่นรถอะไรก็ลายนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นในยุคสมัยนี้
ครับ
จะเป็นในแนวนี้
ถ้าสังเกตที่พี่จิมมี่บอกซูเปอร์คาร์น่าจะเป็น
ครับ
center lock ไหม
ใช่
แต่นี้ก็จะเป็นน็อตปกติ
ซุปเปอร์คาร์จะเป็นล็อก เป็นน็อตเป็นน็อต
ใช่
แล้วก็เบรกหน้า 4 pot
ครับ
นะครับ แล้วก็จานเบรกที่ใหญ่
ขยาย
ขยาย เมื่อกี้ขับมานี่คือเบรกแบบ
หัวทิ่มเลย
เอาตัวหัวที่เอาอยู่อ่ะเอาอยู่เอาอยู่
เพราะปกติแล้วเขาก็มี regen อยู่แล้วด้วย 3 ระดับ
ใช่
เมื่อกี้ลองให้พี่จิมมี่ขับ regen ระดับสูง แทบไม่ต้องเบรก
<laughs> ถ้าไม่ต้องเบรก
พอเบรกเพิ่มเข้าไปหัวทิ่มเลย
ถูก มันก็ช่วยเลยนะ สมมติว่าเราเพลินๆเหยียบเพลินๆอยู่เม่อๆเงี้ยพอเราตกใจเรายกคันเร่งปุ๊บมันเบรกให้ทันทีเลยก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มีประโยชน์
ใช่ครับ
แต่ว่าชอบแบบไหนอย่างไรก็สามารถปรับได้หน้าจอเลย
จริงจริงๆแล้วว่าถ้าใช้ไปสักพักมีการปรับตัวแทบไม่ต้องใช้เบรกเลยพี่
ครับ อ่า
นะ
ครับใช่ใช่ใช่
แต่ถ้ายังไม่คุ้นเคยก็ค่อยๆปรับจากต่ำกลางสูงเข้าไป
ต้องถูกต้อง ครับผม
นะครับ
คือถามผมเนี่ย อย่างที่ผมบอกตั้งแต่แบบหลาย ๆ คลิปแล้วว่าผมไม่เคยแตะต้องรถรุ่นใหม่ ๆ เลย ยิ่งเป็น EV Hybrid อะไรพวกเนี้ย แต่พอผมมาเจอในเทคโนโลยีใหม่ ๆ เนี่ย ที่มันไม่ใช่สันดาปเพราะว่าผมใช้แต่สันดาปมาโดยตลอด
ครับ
ผมก็ถือว่าไม่ได้ anti แต่ว่าผมก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่
ใช่
ซึ่งผมคิดว่าทุกๆอย่างที่เขาออกแบบมามันมีประโยชน์หมดแหละ
ครับผม
นะ
นี่ด้านหน้าแล้วด้านข้างแล้วเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันว่ามีความสวยงาม
อ่า
เพิ่มขึ้นแค่ไหน
ครับผมไปครับ
ไปดูกันพี่
ส่วนในล้อหลังเนี่ยมันก็จะเป็นเบรกแยกนะ มันเป็น เบรกหลักเนี่ยจะเป็น pot เดียว
ครับ
แล้วก็จะมีเบรกมือไฟฟ้าแยก
เบรกมือไฟฟ้าแยก
ออกมาก็ใช้งานคืออย่างที่บอกว่าเบรกอยู่
ครับ
ไม่ต้องห่วง
อันนี้เราจะเห็นรูปแบบการใช้การติดตั้งเบรก
ครับ
แบบนี้ในรถอะไรบ้างพี่
โหเยอะตอนนี้ณตอนเนี้ยเรียกได้ว่าถ้าเป็นรถรุ่นใหม่อ่ะเบรกหลังอ่ะมันจะรวมอยู่กับเบรกไฟฟ้าเบรกมือไฟฟ้า
ใช่
อยู่ในตัวเดียวกันแต่ว่าถ้าจะอัปเกรดขึ้นไปอีกหน่อย
ตัวเดียวกัน
ก็จะเป็นแยกออกมา
ใช่
มันจะได้ไม่ต้องทำงานหนักเกินไปประมาณนี้
ใช่ครับในรถแข่งรถสนามจิมคาน่าก็เห็นเยอะนะ
ฮะ ใช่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 
รถดริฟก็เห็นเยอะนะใช่ครับ
ใช่ ใช่ครับ นะฮะแล้วก็ด้านหลังนี้ชุดแต่งก็จะมี นี่หางหลัง
หางหลัง
เขาเรียกว่าจะเรียกว่า ducktail ได้ไหมเล็กๆขึ้นมา
ก็ได้อยู่พี่
ผมว่ากำลังดีนะกำลังดีนะฮะ
ใช่ ผมว่ามันก็พอดีกับช่วงขอบมันนะเนาะ
ใช่ครับ
สวยดี
ใช่ครับไม่ได้เยอะไม่ได้เวอร์เกินไปแล้วก็
นี่ ใช่
diffuser หลัง
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นชายหลังแหละแล้วก็มี diffuser
ใช่
ติดอยู่ด้วย diffuser ตัวนี้ก็เป็นตัวลำเลียงลม
ลำเลียงลม
ลำเลียงอากาศจากใต้ท้องรถมาเพื่อไม่ให้ท้ายมันดิ้น
รีดออกให้เร็วด้วย
รีดออกเลยใช่
ใช่
มันก็เหมาะกับเรียกว่ารถสมัยใหม่ยิ่งเป็น ตัวไฮบริดอย่างเงี้ยมันเรียกว่าแตะมา เพราะฉะนั้นถ้าเท้าหนักข้อเท้าหนักก็มันก็จะเร็วอ่ะพวกนี้มันจะช่วยมีประโยชน์
ใช่ครับ ครับ ใช่ใช่ประมาณนี้ในเรื่องของชุดพักคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าตัว
นะครับ
body ของเขาเองอ่ะพี่
ครับ
มันก็มีเส้นสายที่ชัดเจนอยู่แล้วนะ
ใช่ใช่
ลงตัวอยู่แล้วดูอ่ะเนี่ยเส้นคาดเอวดูดิก็มีร่องมีอะไรของเขาปกติคือจริงๆอ่ะแทบจะไม่ต้องมาคุยกันแล้วว่ารถคันนี้หน้าตาเป็นยังไงแต่วันนี้ที่ต้องให้พี่จิมมี่มาคือมันเป็นรถที่ผ่านการปรับแต่ง
ถูกต้อง นะครับจากความสวยงามที่เราเห็นก็จะมีในเรื่องของช่วงล่างด้วย นะโช้คเรียกว่าโช้ค performance แล้วพูดยี่ห้อไหมหรือไม่ต้อง
เดี๋ยวเราไปเจาะอีกทีหนึ่ง
<laughs> โอเค
ได้ครับนี่ก็ประมาณภายนอกก่อนเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อรวมถึงระบบการทำงานของช่วงล่างหรือระบบการรองรับน้ำหนักอีกทีหนึ่ง
ครับ อ่า
ไปเดี๋ยวไปหลบแดดในรถดีกว่าพี่
ได้ครับ ครับผมดีครับ
ร้อน
<laughs>
โอเคครับพี่จิมมี่เราเข้ามาหลบร้อนกันในรถกันตอนนี้
ครับ โอ้ยดีที่สุด
นะโอ้โหเมื่อกี้ยืนตากแดดแดดเผาซ้อมลงนรกไปแล้วเรียบร้อยตับจะละลายเอาเป็นว่าไหนๆก็เข้ามาข้างในรถแล้วเราก็มาดูดีไซน์ภายในของ
อืม ตับจะละลาย ครับ
MG3 Hybrid Plus กัน
ครับผมดีไซน์ก็เรียบง่ายเรียบหรูนะฮะแล้วก็เป็นพวงมาลัย
เรียบง่าย
อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรสองก้านเนาะ
สองก้าน multifunction
อ่า ก็ ผมก็ว่าพวงมาลัยก็ถือว่าโอเคนะดีนะเป็นการออกแบบที่ผมว่าลงตัวสวยงาม
ใช้งานง่าย
ใช่ครับ
คือบอกอย่างนี้ก่อนครับพี่จิมมี่แล้วก็ท่านผู้ชมคือภายในของ MG3 Hybrid Plus เนี่ย
ครับ
มันจะละม้ายคล้ายคลึงกับ MG4 ที่เป็น
อืม
EV
ครับ
ตัวพวงมาลัยเอ่ยหน้าจอรวมถึง Center Panel ตรงนี้
ครับ
ก็จะมีเกียร์เป็นแบบหมุน
อืมโอเค
ใช่แต่ว่า
ก็คือใช้อะไรเดียวกัน
ผมไม่แน่ใจแต่ถ้าให้พูดตรงๆก็น่าจะใช้
อ่า
เป็นแบบด้วยกันได้อะไรอย่างนี้นะ
ครับผม
ก็ยังมีเรื่องของรูปแบบฟังก์ชันการใช้งานที่ยัง ร่วมสมัยอยู่มีทั้งจอสัมผัสแล้วก็ตัว
อืม
Piano Key ตรงนี้ที่ใช้กดแต่ตรงเนี้ยปกติอ่ะยี่ห้ออื่นนะผมขอพูดถึงยี่ห้ออื่นแล้วกัน
ครับ ครับ
ตรงเนี้ยเขาจะมีแค่ควบคุม ระบบทำความเย็นแต่นี้มีเรื่องของเสียงด้วย
อ๋อโอเค เสียงมี home มีแอร์
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็
พวกไลฟ้าอะไรประมาณนั้นใช่แล้วก็ตัวที่เป็นช่องแอร์เนี่ยก็ยังเป็น
โหมดของแอร์ โหมดแอร์ต่าง
manual เป็นกลไกเป่าอยู่
ๆช่องแอร์เนี่ยตอนที่ผมขึ้นรถมาครั้งแรกอ่ะผมบอกโอ้ตายแล้วทำไมเอาช่องแอร์ไปไว้ต่ำขนาดนั้น
เออ
ผมชอบแอร์ฉ่ำๆกระแทกหน้า
ครับ
แต่พอใช้ได้ขับได้ใช้ มันก็ไม่ได้ เป็นข้อเสียอะไรเพราะแอร์ก็เย็นฉ่ำจริงๆคันนี้
อืม ฉ่ำ นี่ขนาดไม่ได้ติดฟิล์มใช่ไหม
<laughs> ใช่
ไม่ได้ติดฟิล์มนะรถคันนี้แบบโชว์หน้าคนขับเต็มๆเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
ก็แล้วก็เส้นสายภายในผมว่าเป็นคนหนึ่งที่ชอบเรื่องของดีไซน์พี่จิมมี่
ครับ
เนี่ยดูอย่างเส้นสายอ่ะถ้าเราสังเกตนะตัวแผงคอนโซลกับแผงข้างประตูหลายๆรุ่นนะเหมือนแบบไม่ได้ connect กันอันนี้มันก็เชื่อมต่อกัน
ถูก ผมว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยในการตัดสินใจการซื้อของลูกค้านะ
อืม
ในการออกแบบภายในอะไรพอนั่งเข้ามาแล้วมันรู้สึกดีรู้สึกน่าขับ
ครับ
มันก็ทำให้ช่วยในการตัดสินใจในการซื้อ175
พี่สูงเท่าไหร่ ดูดิ175นั่งได้
เออ
ของแต่ของพี่จิมมี่เน้นทางกว้างใช่ไหม
ใช่ใช่ ก็ไม่ได้อึดอัดอะไรนะก็ผมว่าถือว่ามันก็เรียกว่าโอบพอดี
ครับ ใช่ก็
โอบพอดีสำหรับตัวผม
ปีกเบาะก็โอบกระชับก็เหมาะกับถ้าคนที่ชอบขับรถเร็วหน่อยๆนะผมว่าเบาะก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วแหละเนี่ยก็มีแบบเรื่องของสรีระรับอย่างเงี้ย
ถูกถูก อืม ครับ
ได้อยู่นะ
อืม
แล้วก็มีผู้โดยสารเพิ่มอีกคน
<laughs> ถูกต้อง
เขา ก็เห็นใจเขาหน่อยเขาก็ถ่ายให้เรามาทั้งวันยืนตากแดดก็ให้เขามาหลบร้อน
อ่า
ก็เขาน่าจะนั่งสบายเขาสูงมากนะสูงเท่าไหร่ไม่รู้
คนนี้ก็สูงกว่าผมอีก 180ได้ไหม
ใช่ 180
85เลย
185โห
เออ
นี่
ถือว่านั่งเขาก็นั่งเขาก็เหลือ headroom เยอะอยู่
ตอนเด็กๆแม่ให้กินเสาไฟฟ้า
<laughs> ลูกครึ่งยีราฟฮะ
<laughs> แล้วก็หน้าจอกลางครับพี่จิมมี่ก็เป็นแบบทัชสกรีนนะแล้วก็
ครับ ไซส์กำลังดี
ใช่ครับใช้งานง่ายก็ไม่ได้ ซับซ้อนอะไรก็เข้าไปอะไรประมาณนี้
ครับ
กดเข้าไป Home ก็จะมีเมนูต่างๆให้เราใช้งาน
อ่า
ก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะแล้วก็ตัวนาฬิกาก็แล้วแต่ชอบเป็นรูปแบบอนาล็อกหรือเป็นดิจิตอล
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ตรงนู้นหน้าปัดเรือนไมล์
อืม
ก็บ่งบอกสถานะการทำงานของระบบไฮบริดเรื่องของแจ้งเตือนระบบต่างๆพวก ADAS พวกอะไรพวกนี้
อืมครับ
ครับนะก็ผมเชื่อว่าพี่ๆหลายๆคนหรือว่าท่านผู้ชมเขาก็คงมีสเปคอยู่แล้วแหละ
ครับ
เพียงแต่ว่าวันนี้เรามีความแตกต่างตรงที่ว่าคันนี้มันถูกปรับแต่งมา
คันนี้นี่ชาร์จเต็มขับได้
ชาร์จเต็มอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยมันเป็นการ recharge กับ
อ๋อโอเค
มันไม่ได้เสียบปลั๊กนะ
อ๋อระบบไฮบริดโอเค
เป็นไฮบริดใช่ครับก็จริงๆแล้วคันนี้ทำตัวเลขสถิติเขาทำตัวเลขไว้นะเมื่อปลายปีที่แล้วอะ
อืมอืมอืม ครับ
น้ำมันถังเดียวเกือบ1,000 โลนะ
โอ้โห
940 นะ ตัวเลขกลมๆใช่
เยอะนะวิ่งลงเขาอย่างเดียวแล้วป่ะเนี่ย
ใช่ครับ ขึ้นด้วยทีนะกรุงเทพเชียงใหม่เชียงใหม่กรุงเทพ
<laughs> เออแต่ว่าเยอะ เออ
วิ่งอยู่อย่างเงี้ย
เฮ้ยเยอะนะเยอะเยอะเยอะ
เยอะครับเยอะครับ ก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงได้ดูคลิปจากพี่ๆสื่อมวลชนเยอะแล้วแหละเรื่องของความประหยัด
ครับ อืม
แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงสมรรถนะซะเป็นส่วนใหญ่โดยให้พี่จิมมี่ไปลองขับ
ครับ
นะไหนๆก็พูดถึงเรื่องการลองขับแล้วเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยดีกว่า
ได้ โอเคจัดไปครับ
นะ ไปครับ เป็นไงพี่จิมมี่
ครับก็อย่างที่บอกครับ happy
happy
happy กับเขาเรียกว่าการแต่งรถ คันนี้จาก MG นะ
ครับ
ช่วงล่างที่เขาเลือก นะครับแล้วก็ ล้อยาง ขนาดล้อยางแล้วก็เบรกที่ใช้
ครับ
ผมว่าก็ทุกอย่างมันลงตัวจริงๆมันไม่ได้ว่าต้องเพิ่มตรงนั้นนิดเพิ่มตรงนี้หน่อยแค่นี้ก็พอใจแล้ว
ครับ เหมือนเขาว่ามีแผนอยู่แล้วแล้วก็เขาใส่แล้วก็มันก็พอดีกัน
ใช่ครับ
คือหลายๆคนแบบแต่งรถแบบยังไม่มีจุดอะนะแต่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่นี่เหมือนแบบว่าเขาวางไว้แล้วเขาก็ทำ
ใช่ ผมก็เชื่อว่าเขาคงได้ลองอาจจะช่วงล่างอื่นๆ
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าเขาก็เลือกช่วงล่างนี้ที่เหมาะสมที่สุดแล้ว
น่าจะเหมาะสมที่สุด
ใช่ครับ
เพราะเราไม่รู้ว่าจะมีความเหมาะสมอะไรกับใครแบบไหน
อืมใช่ครับ
แต่สำหรับคันนี้ รถ รูปแบบนี้รถคันนี้อาจจะเหมาะสมกับช่วงล่างแบบนี้
ถูกต้อง
ใช่
ต้อง
ผมก็ขับรถเดิมๆมาพี่แต่ว่ารถคันนี้ยังไม่ค่อยได้ขับเพิ่งได้ขับนิดๆหน่อยๆ
ครับ อืม
ก็ต้องให้พี่จิมมี่บอกถึง feeling แหละ
ครับ
อย่างที่รู้เรื่องของ การทรงตัวอะไรพวกนี้เนาะก็จะประมาณนี้ ก็ท่านผู้ชมก็เดี๋ยวฟัง ทัศนคติของพี่จิมมี่เอา
ครับผม ก็อย่างพวงมาลัยเนี่ยมันก็ เขาเรียกได้ว่าไม่ได้ไวมาก
อืม
มันยังมีระยะนิดนึงแต่ว่า ก็ถือว่าโอเคไม่ได้ว่า อย่างที่บอกไม่ได้ complain อะไร
ครับ
ก็เขาเรียกว่าปรับตัวเข้ากับรถได้
อืม
นะครับ ได้ทดสอบเข้าโค้งเร็วๆ มันก็อยู่มันก็เอาอยู่ด้วยอย่างที่บอกว่า แก้มยางที่เตี้ย
อ่า
มันไม่ได้มีการให้ตัวถ้าแก้มยางหนามันจะเลี้ยวมันจะให้ตัวได้
ไม่ ครับ
อ่า นะครับแล้วก็เบรกไม่ต้องห่วง เอาอยู่แน่นอน
ท่านผู้ชมเห็น insert เบรกเข้ามาแล้ว
ครับ
นะก็โหคันนี้ก็ทั้งเบรกทั้งยางล้อช่วงล่างผมว่ามันก็ลงตัวดีแหละ
อ่า
ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของสมรรถนะของระบบส่งกำลัง
เรียบ ครับ
ความรู้สึกเป็นไงพี่อัตราเร่งจุดหยุดนิ่งขับไป70 80 100
อัตราเร่งดีแล้วก็สามารถที่จะ
ดีใช่ไหม
ตัดสินใจว่าจะแซงได้เลยเหยียบปุ๊บมันมาทันทีเขาเรียกว่าติดเท้าตามที่เราต้องสั่งได้เลย
ครับ
นะก็อันนี้สำหรับการขับไปต่างจังหวัดก็เรียกได้ว่าไม่เหนื่อย
อืม
มันไม่เหนื่อยมันสามารถแซงได้ตามสั่ง
ครับ
ไม่ต้องไปเค้นอะไรมากมาย
คือหลายหลายหลายคนอาจจะมองว่ามันมีดีตรงไหนไอการที่แบบเร่งแซงได้แบบฉับพลันอ่ะ
ครับ
มันเพิ่มความปลอดภัยถูกไหมพี่ไม่ต้องไปลุ้นว่าจะทันรถสวนไหม
ถูกต้องถูกต้อง <laughs> ถูก
หรือว่าอยู่ๆคันที่เราจะแซงอยู่ๆก็กดคันเร่งขึ้นมาอ้าว
ใช่
แซงไม่ขาดอีกอะไรอย่างนี้
พอจะแซงก็แรงทันทีนะสำหรับคนรถอีกคันหนึ่ง
<laughs> ครับก็นี่ก็ความแตกต่างระหว่างรถเดิมกับรถแต่งเนาะ
ครับ
สำหรับ MG3 Hybrid Plus เพราะว่ารถเดิมเนี่ยเขาก็ทำมาให้ใช้งานในแบบ City Car พี่
ใช่ครับ
ใช้งานในเมืองออกต่างจังหวัดได้ไม่หนักใจที่จะแบบขับไปไกลให้ความประหยัดช่วงล่างก็ทำมาค่อนข้างดีเหมาะกับรถ
เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาโดดสะพานตรงนี้
เอาจริงเหรอพี่
เอาจริง
เอาแล้ว
เดี๋ยวจะใส่เต็มดูซิว่าช่วงล่างคันนี้เป็นอย่างไร
เชื่อมือพี่จิมมี่ JDM ครับ อันนี้เขามาขับรถคันนี้
<laughs> เอาแล้วนะไปแล้วนะ
ครับ
ดูนะครับแหมมีมาขวางอีก เป็นไงมันไม่ได้แบบกระแทกจุกอะไรเงี้ยคือมันนุ่มๆเลยนะ
เออ ใช่แต่มันอยู่
อยู่
ภาษาผมเรียกว่าไม่มีแถมกะถ้าแบบนุ่มๆเยอะๆพอลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ยอมหยุดนะ
ถูก ถูกถูกอันนั้นมันก็ทำให้การควบคุมรถอาจจะเขาเรียกว่าเกิดอุบัติเหตุได้
ครับ
รถอาจจะแถออกนอกเส้นทางไปได้แต่อันนี้คือมันลงมาแล้วมันรับ rebound พอดีเลย
อืม น่าจะเหมาะแล้วแหละกับระบบ ช่วงล่าง
ครับ
ชุดนี้ อันนี้พูดถึงรถที่ผ่านการตกแต่งของ MG นะ
ครับ
เราไม่ได้พูดถึงรถเดิม
ถูกต้อง
ใช่รถเดิมก็ไปว่ากันที่เรื่องของความประหยัด การใช้งานก็สิ่งที่ให้มาก็ ผมว่าก็ลงตัวกับการใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วแหละไม่มากไปไม่น้อยไปมีให้ครบ
ใช่ครับ จริงๆแล้วมันก็อยู่ที่คนนั้นๆนะหรือว่าเจ้าของรถที่ใช้งานมันทุกวันว่า
อืม
ไลฟ์สไตล์เขาเป็นยังไงเขาขับรถไปไหนบ้างในแต่ละวันส่วนใหญ่แล้วจะขับในเมืองหรือขับ
ครับ อืม
ใช้ความเร็ว
อืม
บนมอเตอร์เวย์ทุกวันหรือว่าอะไรก็ตามก็
ครับ
มันก็อยู่ที่เจ้าของรถในการที่จะเลือกการ
ใช่
setting รถ ในแต่ละรูปแบบ
ใช่แล้วก็ขั้นแรกเลยคือการเลือกรถ
ครับ
ว่าเหมาะกับตัวเองไหมอย่างคันนี้ก็
ใช่
ถ้าใช้งาน2คนคนเดียวทุกวันก็
ครับ
โอเคแล้ว
อ่า
ที่เก็บสัมภาระก็มีให้ใช้งานเยอะ
ครับ
นะแล้วก็ช่องที่เก็บของเก็บที่วางแก้วก็มีมาให้
ใช่
ที่เสียบ USB อะไรก็มีมาให้
ครับ
นะครับช่องแอร์ระบบเก็บของเบาะนั่งนุ่มๆก็มีอะไรถ้าใครชอบสีสันของภายใน ก็ถูกใจ
อ่า
แต่ถ้าใครไม่ชอบ ก็มีให้เลือก
ครับ
มีให้เลือก เดี๋ยวลองอีกสักสะพานหนึ่ง
อ่า ลอง <laughs> อันนี้ได้ความเร็วหน่อย
ครับ
โอ้ย เอ้ย <laughs> นะก็คืออย่างที่บอกไม่มีแถม
เป็นไงพี่ ไม่มีแถม
ไม่มีแถมถือว่าดีครับ
ปึ๊บปึ๊บ
มัน rebound ดี
ใช่ใช่ ผมว่าด้วยพื้นฐานของโครงสร้างเรื่องของ ช่วงล่างที่เขาคิดค้นมาแล้วก็มาบวกกับ อุปกรณ์ที่เสริมสมรรถนะเนาะ
ครับ
มันก็ทำให้แบบการขับดีขึ้น สนุกขึ้น เสียงติ๊ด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 นี่คือระบบ
ระบบ
ที่
เลนเชน
มี ใช่ที่เขามีให้เรื่องของระบบช่วยเหลือ เตือนอะไรต่างๆก็มีมาให้ในรุ่นนี้
คือไอ้ระบบเนี้ยจริงก็มีมาสักพักละ
ครับ
ในหลายๆยี่ห้อแต่ว่า ประโยชน์ของมันก็คือมันคือในยุคสมัยที่เราหลอกไม่ได้หรอกหลอกตัวเองไม่ได้หรอกว่าทุกคนขับรถแล้วเล่นมือถือ
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
หนึ่งคือเล่นมือถือแล้วอาจจะ เรียกว่าเบนเอียงออก เลนตัวเองมันก็จะเตือนแล้วก็ดึงกลับเข้ามา
อ่า ใช่ครับ
หรือว่าเราเหม่อหรือว่าเราหลับใน
อ่า
เราเรียกได้ว่ามันก็แค่เสี้ยววิมันก็ช่วยชีวิตเราได้
ใช่ครับเขาก็จะมีเตือนคันหน้าว่าแบบเอ้ยชิดไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยตื้อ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 อย่างเมื่อเช้าผมก็มัวแต่มองรถอีกคันจากอีกเลนหนึ่ง
อ่า อ่า ครับ
หันมาที่เอาคันหน้าเบรกตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เขาก็เตือน
อ่า อ่า
ก็ช่วยได้เยอะเลย
ก็อย่างที่บอกแล้วว่าเทคโนโลยี สมัยใหม่
ครับ
เราอย่าเพิ่งไปแอนตี้มัน
อืม
เราลองใช้ลองเรียนรู้มันแล้วผมเชื่อว่ามันมีประโยชน์จริงๆ
เกิดประโยชน์เยอะจริงๆพี่ใช่ครับกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้รถที่ผมขับที่มันไม่มีอะไรเลยผมก็รู้สึกแบบ
ใช่ครับ ใช่
ต้องใช้สมาธิเยอะ
<laughs> ใช่
ต้องคอยแบบคอยดูคอยเบรกคอยหันไปมองเงี้ย
จริงนะไอ้คำว่าขับแล้วไม่เหนื่อยอ่ะมันก็คือรถยนต์สมัยใหม่จริงๆนะครับเพราะว่าถ้าอย่างเอาขับทางไกลไปต่างจังหวัดอ่ะ
เนอะใช่ ครับ
เราไม่ต้องเค้นเราไม่ต้องโอ้โหจุ่มคันเร่งเพื่อที่จะแซงอันนี้คือเบาๆมันก็ไปตามสั่ง
อืม
แล้วเราไม่ต้องออกแรงเราไม่เครียด
ครับ
นะมันก็ไม่เหนื่อยในการเดินทาง
ก็ประมาณนี้
ครับ
ใช่ก็น่าจะถูกใจใครหลายคนรวมถึงพี่จิมมี่ด้วย
ถูกใจถูกใจ
ถูกใจถูกใจ
มีตังก็ซื้อแน่นอนรถรุ่นใหม่ๆอ่ะ
เอาอีกแล้วซื้ออีกแล้วครับท่าน
ไม่เคยมีไม่เคยมี <laughs> ไม่เคยไม่เคยมีตอนนี้ใหม่สุดก็2014ฮะที่ใช้
2014
ใช่ครับ
ของผมไม่ต่างกันพี่ของผมใหม่กว่าพี่สักประมาณปีสองปีของผม 2015 16
<laughs> เออ
15ปลายปี
ครับ ในรถคันนี้เนี่ยก็คือเป็นระบบไฮบริดหรือว่ากึ่งไฮบริดหรือว่าอะไรยังไงบ้างนะ
เป็นระบบไฮบริดพี่เป็น Hybrid Plus
อ่าฮะ
ของ MG
ครับ
ที่เขามีความพิเศษพิเศษยังไงเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันพี่ว่าระบบ การทำงานของเขาเป็นยังไงแตกต่างจากไฮบริดรุ่นอื่นๆยังไง
ครับผม
ไปดูครับ
MG3 Hybrid Plus ระบบไฮบริดอัจฉริยะจาก MG ที่รวมพลังเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 109 แรงม้า เข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า 136 แรงม้า ขับสนุกแรงทันใจและประหยัดถึง 27 กิโลเมตรต่อลิตร จุดเด่นของ MG3 Hybrid Plus คือขับด้วยไฟฟ้าเป็นหลัก ตอบสนองไวตั้งแต่ออกตัว ใช้งานง่ายไม่ต้องชาร์จไฟจากปลั๊ก ระบบเลือกโหมดการทำงานอัตโนมัติทั้ง EV Mode Hybrid Mode และ Regenerative Braking ที่ช่วยชาร์จแบตกลับทุกครั้งที่เบรก ระบบเกียร์ Hybrid Transmission เกียร์อัตโนมัติอัจฉริยะ ไม่มีคลัตช์ไม่มีชุดเฟืองเกียร์ ทำงานเงียบและราบลื่น แต่ได้ความแรงแบบรถไฟฟ้า MG3 Hybrid Plus คือตัวเลือกที่ลงตัวสำหรับคนเมืองที่อยากได้ทั้งความแรง ความประหยัด และความสะดวกในราคาที่เข้าถึงได้ ระบบ Hybrid Plus จะเลือกโหมดการขับเคลื่อนที่เหมาะกับสถานการณ์โดยอัตโนมัติ เช่น 1. EV Mode ใช้ในช่วงออกตัวหรือวิ่งความเร็วต่ำ ทำให้ประหยัดและไร้มลพิษ 2. Series Hybrid Mode เครื่องยนต์จะปั่นไฟเพื่อจ่ายให้มอเตอร์ขับเคลื่อนล้อ เหมาะกับการขับต่อเนื่องด้วยความเร็วปานกลาง 3. Parallel Hybrid Mode เครื่องยนต์และมอเตอร์จะช่วยกันขับเคลื่อน ใช้เมื่อเร่งแซงหรือขึ้นเขา 4. Regenerative Braking Mode เมื่อเบรกหรือชะลอความเร็ว ระบบจะเปลี่ยนพลังงานจากล้อให้เป็นไฟฟ้า เก็บกลับเข้าแบตเตอรี่
เป็นไงครับ
ผมต้องถามพี่ว่าเป็นยังไง
<laughs>
โอ้เป็นไงพี่
ก็
จากที่ขับมา
จากที่ขับมาคือเขาเรียกว่ามันเป็นรถสมัยใหม่ที่มีการตอบสนองที่ดี
ครับ
นะครับ ต้องแยกแยะก่อน บางคนบอกว่าโอ้ยรถรุ่นเล็กนี้ขับไม่ได้ดีหรอกมันไม่นุ่มหรอกไม่อะไร แต่ว่ามันต้องแยกเป็นรถ segment นี้การที่ออกแบบมาแบบนี้ ขับได้ขนาดนี้เบรกได้ขนาดนี้ ผมว่าถือว่า happy ละ
ใช่
ใช่ไหมคืออย่าไปคิดว่ามันไปเทียบกับรถ luxury supercar มันคนละ segment กัน
เราต้องแยกรถให้ออกก่อน
ใช่ครับ
ว่ารถรุ่นนี้มันเป็นยังไง
ใช่
อย่างที่เรา ฟังรายละเอียดเรื่องของระบบการทำงานไฮบริดไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ
ครับ
ก็เรื่องของ feeling ของพี่จิมมี่อย่างที่พี่จิมมี่บอกเรื่องของการทำงาน ประสิทธิภาพของรถอย่างเงี้ยครับทีเนี้ยผมอยากให้พี่เจาะลงไปอีกนิดนึง
ครับ อืม
ความรู้สึกเป็นยังไงพี่หลังจากที่มันถูกปรับแต่งแล้วเพราะจริงๆแล้วอ่ะมันเปลี่ยนโช้คอัพนะมันเปลี่ยนล้อเปลี่ยนเบรกนะ
ครับ อ่า
ทีเนี้ยเรื่องของพวงมาลัยเรื่องอะไรมันต้องเปลี่ยนไปแหละ
ถูก เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ได้ทำมานะตอนนี้อ่ะเรื่องช่วงล่างก่อน
ครับ
เมื่อกี้โดดสะพานคือมันเขาเรียกว่า rebound ได้ดีมาก คือโดดเข้าไปปุ๊บไม่ได้รู้สึก เขาเรียกว่าสะเทือนลำไส้หรืออะไรก็ตาม
ลำไส้มีแถมไหมพี่
ไม่มี
ไม่มีแถม
คือลงมาได้ดีเลยแหละนะฮะส่วนเบรกไม่ต้องห่วงจานเบรกที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ ปั๊มเบรกที่ใหญ่ขึ้นเอาอยู่แน่นอน
ครับ ประกอบกับระบบ regen ของเขาด้วย
ถูกต้อง นะฮะแล้วก็ล้อยาง ใช้ 18
ครับ
แล้วก็เป็นยางยี่ห้อดีด้วย แล้วก็เขาเรียกว่าแก้มยางซีรีส์มันบาง
อืม
พอมันบางแล้วเนี่ย แก้มยางมันไม่ได้ให้ตัว พอไม่ให้ตัวมันเข้าโค้งได้ดี
อ่า
เข้าโค้งได้คือเรียกว่าแม่นอ่ะ
ใช่ครับ อืม
ไม่ต้องห่วงที่มันจะ โยไปโยมา
ครับ
ผมถือว่า ในการที่รถคันนี้แต่งมาแบบนี้ไม่มีอะไรจะต้อง complain ละ
เนาะ ก็อาจจะมีบ้างแหละเดี๋ยวจะหาว่าอวยกันขนาดนั้น
<laughs> ใช่
มันก็ต้องมีเพราะว่าเรื่องของการปรับแต่งมันหนีจากเดิมไป
ใช่
เสียงที่มันเข้ามาก็อาจจะเพิ่มขึ้นนิดนึงถ้า
แน่นอนแน่นอน
เรารักจะแต่งนะก็ต้องยอมรับในส่วนนี้เข้าไป
ถูกต้อง
ใช่แต่
มีวิธีง่ายๆในการสมมติว่ามีเสียงนู่นเสียงนี่เปิดวิทยุดังๆ
ครับ เออนะเราไม่ได้เปิดวิทยุมามัวแต่แบบ
<laughs>
เอ้ยเชื่อมต่อนั่นสิเชื่อมต่อนี่กว่าจะถึง
ถูก <laughs> ถูกต้อง
กว่าจะเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยถึงแล้ว
ทั้งนี้ทั้งนั้นในสิ่งที่ผมพูดผมก็ พี่ฮาร์ด เรียกผมมาในรายการนี้ก็เพื่อให้มาทดสอบรถ เขาเรียกว่ารถแต่งรถซิ่ง
รถแต่งรถซิ่ง
แล้วก็ความพอใจของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
สำหรับผมกับสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดแล้วมาได้มาลองกันเนี่ยผมก็ถือว่าโอเคนะสำหรับคนแต่งรถ นะแค่นี้ผมก็ happy แล้ว
ก็คือถ้าไม่ได้ต้องการซิ่งมากๆ
ถูก
เพราะว่าเรื่องของระบบไฮบริดของเขาเนี่ยก็สามารถจี๊ดจ๊าดได้
ถูกต้อง
นะแล้วก็เรื่องของภาพลักษณ์ก็ดูดีขึ้น
รูปทรงรถคันนี้นะถ้ามันเป็นรถแข่งหรือว่ามันเป็นรถรุ่น One Make Race นะผมว่า work นะ
ใช่
<laughs> ครับ
ก็ใครที่ชอบรูปแบบนี้แล้วไม่อยากไปหาร้านแต่งก็ติดต่อทางโชว์รูมได้เลยนะเขา
ใช่ใช่อ๋ออันนี้คือมาจากโชว์รูมเลย
ก็ อันเนี้ยมาจาก MG เลย
อ๋อคือก็แต่งให้ดู
แต่ผมไม่แน่ใจว่ามาจากโชว์รูมไหนนะแต่มาจาก
ครับ
MG แน่นอน
อ๋อโอเค
คันนี้เคยไปโชว์ในงานมาแล้ว
อ๋อโอเค
ถ้าใครเคยเห็นนะ
ครับ
ก็ลองติดต่อกับที่ปรึกษาการขาย MG
อืม
ทั่วประเทศ
ครับ
อยากได้แบบเนี้ยอยากได้แบบภาพลักษณ์แบบนี้ทำยังไง
อ่า อ่า
ก็ลองดูครับ
ดีดี
ได้
ก็ อย่างที่บอกครับอย่าไปฟังอย่าไปอ่านเยอะมาลองด้วยตัวเองดีที่สุดอย่าไปฟังอย่าไปอ่านเยอะมาลองด้วยตัวเองดีที่สุด
ที่โชว์รูม
ผมคือหนึ่งคนที่
ที่โชว์รูม
เล่นแต่รถสันดาปมา
ครับ
รถใหม่ไม่เคยสนใจแล้วเสพ สื่อเยอะ ดีไม่ดี นั่นห่วยไอ้นี่แย่เดี๋ยวแม่งพังเดี๋ยวขึ้นสไลด์อีกละพอมาลองด้วยตัวเองผมว่าผม happy นะผมว่าโอเค
ความอร่อยแต่ละคนไม่เท่ากัน
ถูกต้องในการที่เอาพูดตรงๆในการที่คุณไปเจอรถที่มันไม่ดีหรือพังอะไรเอาจริงนะซวย <laughs> ซวยว่าเพราะว่าไม่ได้เป็นทุกคันไงไม่สนใจ
เอาจริงๆนะไม่ว่ารถอะไรอ่ะตั้งแต่ขับมา
ครับ
ทุกคันมันต้องมีซ่อมมีเสีย
ถูก ถูก
ถูกไหมพี่
ใช่
อยู่ที่ว่าซ่อมหนักซ่อมเบาเสียตรงไหนเราทำเสียเองหรือว่ารถทำเสียเองมันก็ต้องไปคุยกันถึงสาเหตุนะ
ใช่ สมัยก่อนอ่ะในปี 90 อะไรเงี้ยรถ 2000 รถสันดาปออกจากศูนย์พังก็เยอะใช่ไหมแต่ว่าโซเชียลมันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดปัจจุบันนี้
ใช่
คือปัจจุบันเนี่ยอะไรนิดเดียวก็โซเชียลปุ๊บมันกระจายเร็วมากมันก็กลายดูไม่ดี
ใน ยุคก่อนอ่ะกว่าจะรู้กันอ่ะรถซ่อมเสร็จแล้วนะ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องใช่
รถซ่อมเสร็จแล้วนะ ขับกันสบายแล้วพออีกคนไปถามเฮ้ยรถเป็นไรไม่เป็นแล้วนะซ่อมเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า ใช่ใช่
นะก็ประมาณนี้สำหรับคนที่จะซื้อรถอยากได้รถใหม่ก็ต้องศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองก่อนในระดับหนึ่งใช่
ครับผม ครับ ถูก ถูกถูก ดีที่สุด ไปหาลองขับไปขอ test drive ไปลองระบบอะไรต่างๆได้ไปลองหลายๆคันเนี่ยผม
อืม
happy นะ
อืม
ผมไม่ได้ติดอะไรเลยว่าเฮ้ยไม่เห็นดีเลยอย่างนั้นอย่างนี้
ใช่
ผม happy หมดเลย
ที่เหลือก็อยู่ที่เราชอบแบบไหน
ถูกต้อง
ชอบกลิ่นอายของรถแบบไหนชอบรถสไตล์แบบไหนตกแต่งแบบไหนก็ตามนั้นก็ประมาณนี้ครับสุดท้ายนี้นะครับคนที่สนใจนะครับอย่าลืมนะครับไปที่โชว์รูม
ใช่ครับ
MG ทั่วประเทศนะครับโอ้เยอะเลยนะตอนนี้มีทุกที่ทั่วประเทศ
เยอะ ถูกต้อง ต้อง
นะฮะรวม
หลายๆรุ่นด้วยนะ
หลายๆรุ่นด้วย
หลายๆรุ่นที่ผมได้ลองก็ happy ทุกรุ่นอ่ะเออก็สิ่งอย่างที่ผมบอกมันก็ผมก็คิดกับตัวเองว่าเออมันก็แปลกดีเสพสื่อเยอะมากมีแต่เรื่องลบแต่พอได้มาลองเองก็ไม่เห็นมีอะไรก็
ใช่ ใช่
happy หมด
เหมือนคันนี้
ใช่ถูกต้อง
นะนี่ผ่านการปรับแต่งมาแล้วยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันขับดี
ใช่ครับ
นะครับนี่ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ MG3 Hybrid Plus นะคันนี้ที่เราเอามาลองขับนะต้องขอบคุณ MG ด้วยนะครับที่ ให้รถซิ่งมาให้ผมกับพี่จิมมี่ได้ลองขับกันเพราะว่าเดิมๆก็ขับมาหมดแล้ว
อ่า ครับ ถูกต้อง
นะคันนี้ก็ยังไม่ได้ลองขับ
ต้อง ครับผม
ครับผมสุดท้ายนี้ครับต้องขอลาไปก่อนครับผมวิษณุพรดวงแก้วหรือคาร์ BoxZa Racing
เจมส์เหล่าหงทองครับหรือจิม BoxZa ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของเรานะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ